MagazineTV วันนี้จะมาสอนทำ เสาทาร์ปใช้งานด้วยตัวเองครับ ก็ หลายๆคนก็จะเห็นว่าราคาเสา ทาร์ปที่ทำจากไม้เนี่ยมีราคาสูงครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำ ก็เริ่มจากเสากลมขนาดสามเซนครับ ตามที่ผมถืออยู่ในภาพ นะครับ เป็นเสาไม้ตัวนี้เป็นไม้สักแท้นะครับ ก็จะมีความหนา แล้วก็ไม่หนักมาก มีความเบา ครับ ขนาด ยาว เก้าสิบ เซนนะครับ วงรัศมีวงกลมก็ สาม เซน นะครับ ก็ เนี่ยครับ ตามนี้เดี๋ยว เรามาดูเรื่องอุปกรณ์ ที่จะต้องเตรียม ก่อนทำก่อนเลย หนึ่งก็คือไม้กลมนะครับ ตัวนี้ไม้สักนะครับ สองครับ ก็สว่านแบตทั่วไปหนึ่งตัวครับ ใช้สำหรับยิงและเจาะไม้ สาม ก็ดอกเจาะไม้ สิบสอง มิล นะครับ ต่อไปก็ดอกเจาะ หก มิล นะครับ ก็ หัวสำหรับขันน็อตตัวหนอนนะครับ เป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับ จะใช้ขัน น็อตตัวหนอนเพื่อที่จะฝังเข้าไปในเนื้อไม้ นะครับ นี่ สี่ก็จะเป็น เอ่อ เลื่อยสำหรับใช้ตัดเหล็กนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสตัดเกลียวตลอด นะครับ ที่ เอาไว้ทำหน้าที่ต่อไม้เข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็สตัดเกลียวตลอดอีกไซส์นึง ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงนะครับ ใช้ ติดตั้งที่ปลายเสา เพื่อ เวลาเรากางทาร์ปจะได้เอาเชือกมาผูก ทีนี้เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เราก็จะเริ่มจากการ วัดขนาดนะครับ เพื่อหาตำแหน่งเจาะสว่าน ให้ได้ center ของ ไม้ นะครับ ตัวนี้ต้องเจาะให้ตรงนะครับ ถ้าเกิดเจาะไม่ตรงเนี่ย เวลาเราต่อเสานะ มันจะไม่ตรง นะครับ ก็ เสาขนาดสามเซน นะครับ พอวัดเสร็จแล้วก็ เริ่มเจาะจากดอก สามมิลก่อน หกมิลก่อนนะครับ โทษที หกมิลเพื่อให้ไม้เนี่ย มันไม่แตก ถ้าเราใช้ สิบสอง มิลเจาะเลยเนี่ย มันจะทำให้ไม้แตก อันตรายครับ ก็นำร่องด้วยขนาดเล็กก่อน นะครับ พอหลังจากนั้นก็ ใช้ดอก สิบสอง มิลเจาะตามเข้าไปที่ตำแหน่งเดิม ฟานลงไปให้ถึง จะสังเกตเห็นเทปที่ผม พันเอาไว้กับ ดอกสว่านนะนั้นเป็นระดับ ความลึกที่ จะเจาะลงไป ว่าต้องเจาะลึกเท่านี้นะครับ เวลาเราฝังพุกเนี่ยมันจะได้พอดี นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับก็ เริ่มจากเอาตัวหนอนมาขัน เข้าเห็นไหมครับผมจะเอาตัว หกเหลี่ยมเนี่ยใส่กับสว่านเลยมันจะสะดวก ครับขันเข้าไปฝังตัวหนอนก่อน เพื่อใช้ติดตั้งเข้ากับ สลัดเกลียวตลอด
ก็พอเราเริ่มหมุนเข้าติดตั้งสกัดเกลียวตลอดแล้วเราก็จะมาตัดขนาด ของตัวสตัดนะครับ เพื่อให้ได้มาต่อกันนะครับ ก็ เราจะฝังหมุด ฝังน็อต ตัวหนอนทั้งสองฝั่งของไม้นะครับ แล้วก็ ตัดระยะขนาดของ ความยาวของสตัดเกลียวนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันหมุนสามารถมาหมุนต่อกันได้แบบนี้ครับ ก็ลองกะแล้วก็วัดระยะกันดูเอาตามหน้างานจริงของแต่ละคนนะครับ หมุนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะต่อกันได้เนี่ยครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ผมใช้ทั้งเสาทาร์ปทั้งหมดเลยผมใช้สามท่อนต่อกันนะครับ ก็ ลองเลือกไม้เลือกขนาดความยาวตามชอบแล้วกันนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ผมทำสองไซส์ครับ ผมทำสองเมตรสี่สิบกับเมตรแปดสิบนะครับ ก็ ต่อประมาณนี้ เห็นไหมครับ ไม่ไม่ได้ทำคลิปปลาย ปลายเสาให้ก็เนี่ยครับ ปลายเสาผมก็จะใช้สตัด อย่าง ที่ให้ดูในอุปกรณ์นะครับ สตัดที่ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนึง แต่ตัวนี้เราจะไม่ใช้น็อต น็อตตัวหนอนนะครับ เราจะขันสตัดเกลียวเข้าไปในไม้เลย ก็คือ ใช้เทคนิคเดียวกันครับ เจาะไม้ เจาะไม้ด้วยสามมิลแล้วก็สิบสองมิล เสร็จแล้วก็หมุนสตัดเกลียวเข้าไปเลย แน่นอยู่ปึกเลยครับ นี่ครับ ทั้งสองไซส์ที่ผมทำมาเห็นไหมครับ ไม้สัก แท้ ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไป หาที่ไหนกันเลยครับ ซื้อไม้ถูกๆมา อุปกรณ์ เครื่องมือจากไทยวัสดุ ก็ได้เสาทาร์ปที่ต้องการใช้แล้วครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ คลิปต่อไป ผมจะ ทำ เรื่องอะไรมาให้ชมอีกก็ฝากติดตามด้วย